ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมีวิธีปอกกระเทียมปอกยังไงให้สวยๆ พร้อมวิธีปอกแบบเร่งด่วนเวลาเรามีงานบุญต่างๆ จะได้ทันใช้มาฝากทุกๆท่านค่ะ เลือกก็เลือกเอาหัวเต่งๆ ไม่ลีบไม่ขึ้นรานะคะ จากนั้นก็นำมาแกะกลีบออก หรือจะเลือกซื้อที่แก่แล้วก็จะสะดวกกว่า ตอนแกะจะไม่ตัดตรงโคนกระเทียมออกนะคะ เพราะว่าจะนำไปแช่ในน้ำเกลือ น้ำเกลือจะซึมเข้ากระเทียมจะมีรสเค็มมากเกินไป และวิธีปอกแต่ใช้งานแบบเร่งด่วนก็ใช้สากทุบเบาๆแบบนี้ค่ะสำหรับงานบุญต่างๆ ลงแขกปอกกระเทียมก็มีดก็จะหาค่อนข้างยากก็ใช้แค่สากทุบแบบนี้ค่ะสำหรับวิธีใช้สากทุบก็ไม่จำเป็นต้องแกะกลีบออก ทุบเบาๆด้านที่มีรากเท่านี้กลีบกระเทียมก็จะแตกออกมาแล้วก็จะแกะง่ายๆแล้วค่ะ หรือจะเลือกใช้วิธีนี้ก็ได้ค่ะ ใช้มีดผ่าลงไปตรงกลางของหัวกระเทียมแล้วก็ทุบแรงๆ เนี่ยค่ะวิธีนี้ก็จะแกะออกง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่ควรเก็บไว้นานๆ เพราะจะทำให้หัวกระเทียมเน่าได้ค่ะสำหรับวิธีนี้ก็จะปอกใช้แบบเร่งด่วน และวิธีต่อไปแกะกลีบออกมาใส่กล่องเขย่าแบบนี้เห็นหลายๆท่านทำกัน คลิปนี้จะมาพิสูจน์ให้ดูนะคะว่าได้ผลหรือเปล่าค่ะ สรุปแล้วก็คือเขย่าผ่านมาสิบนาทีเสียงก็ดังด้วยนะคะ ตอนเขย่ากลีบกระเทียมก็ไม่ได้แตกหรือว่าปริออกมาแต่อย่างใดเลยค่ะนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมอยู่เลยนะคะ สรุปแล้วก็คือวิธีนี้ไม่ได้ผล หรือว่าถ้าหากท่านไหนทำได้ผลก็ลองมาคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะคะ วิธีต่อไปนี้ก็จะได้ผลยิ่งกว่าปอกออกมาก็จะสวยๆ และเก็บไว้ได้นานๆได้หลายอาทิตย์ด้วยค่ะ พอแกะกระเทียมออกจากหัวเป็นกลีบๆแล้วก็เตรียมน้ำเปล่าให้ท่วมกระเทียม เติมเกลือป่นลงไปก็หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆแล้วคนให้เกลือละลาย จากนั้นก็นำกระเทียมที่เราแกะแล้วลงไปแช่ในน้ำเกลือค่ะ น้ำเกลือก็จะช่วยฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ยืดเวลาในการงอกของกระเทียมก็จะช่วยให้เก็บได้นานๆอีกด้วยนะคะ และจะแช่ในน้ำเกลือแบบนี้ไว้ประมาณสองชั่วโมงเป็นอย่างต่ำเพื่อให้เปลือกกระเทียมนิ่มๆจะได้แกะง่ายๆค่ะ ค่ะและนี่ก็แช่ผ่านมาสองชั่วโมงเปลือกกระเทียมก็จะนิ่มๆแบบนี้ค่ะ พอเราแช่น้ำเปลือกกระเทียมนิ่มลงเวลาแกะก็แกะง่ายมากๆเลยค่ะ ผิวของกระเทียมก็ยังสวยๆอีกด้วยนะคะ หรือจะเลือกใช้วิธีใช้มีดปอกก็ปอกออกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้เนื้อกระเทียมสวยๆแบบนี้ และวิธีต่อไปก็จะเป็นการเก็บกระเทียมเอาไว้ทานเป็นอาทิตย์อาทิตย์ค่ะ ก็ป้องกันไม่ให้รากงอกเราก็ต้องเฉือนตรงที่ติดกับรากออกแบบนี้นะคะ พอเฉือนหัวกระเทียมครบทุกๆกลีบแล้วก็นำกระดาษทิชชู่ทำครัวมาซับหรือว่าผึ่งลมให้แห้งกระเทียมจะได้ไม่เปื่อยหรือว่าไม่ขึ้นราค่ะ จะได้เก็บได้นานๆนะคะ พอกระเทียมแห้งดีแล้วก็นำใส่กล่องที่ปิดสนิทหรือว่าจะใส่ถุงซิปล็อกก็ได้ค่ะค่ะจากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องแช่ผักหรือว่าช่องปกติ วิธีนี้ก็จะช่วยเก็บกระเทียมสดๆได้ประมาณสองอาทิตย์เป็นอย่างต่ำค่ะ หรือว่าถ้าหากท่านไหนต้องการเก็บไว้นานๆเป็นปีๆก็นำไปแช่ในช่องฟรีซได้เลยนะคะ แต่ความหอมของกระเทียมก็จะลดลง ไม่กลิ่นหอมๆเหมือนตอนเก็บใหม่ๆค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโตขอบคุณที่ดูจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ